เออมูเลต โอมวิทอันติเมตเซรั่ม เดลเฮลโลโซล่า หลายๆบ้านมักจะเจอปัญหานี้เรื่องของผีอำ มันเข้าไปอำเข้าไปกดเข้าไปบีบหรือแม้กระทั่งเข้าไปข่มขืน เห็นอะไรไหมครับพี่
เห็นครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเขาซ่อน
เขาซ่อน
เขาเรียกปมที่มันซ่อน3ชั้นเลยครับเรื่องนี้
นี่อย่าบอกนะว่าลานลงเราก็ต้องลงตรงนี้
ใช
ใช่ค่ะ
่ ใช่
อะไรอ่ะ
มีคนตาถลนอะ
เฮ้ย
เขาเป็นลูกหลานอากงครับ
อากงไหน
อากงนาจาครับ
เป็นภาพคนแก่
คือโดน
ผมขาว
รู้สึกได้ว่าเป็นโดนทำของ
แล้วกำลังพันหุ่นครับ
วันนี้เรา3คนต้องเป็นผีเหมือนเขาครับ แบบนี้เลยครับถึงจะเจอกับเขาได้
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่กันแถวๆรังสิตคลองสี่ ใกล้ๆบ้านกับทุกๆคนเลย <laughs> วันนี้มาไม่ไกลนะฮะแต่เรื่องราวในวันนี้เนี่ยหลายๆบ้านมักจะเจอปัญหานี้เรื่องของผีอำ
ก็ปกตินะน่าจะทุกบ้านอะ
ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะบอกเรื่องของผีอำเนี่ยว่าเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อบ้างของการอ่อนล้าจากการไปทำงานแต่คราวนี้ครับก็จะมีหลายคนเถียงเรื่องผีอำเนี่ยว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องของพลังงาน ที่
สิ่งลึกลับ
สิ่งได้รับสิ่งที่มองไม่เห็นมันเข้าไปอำเข้าไปกดเข้าไปบีบหรือแม้กระทั่งเข้าไปข่มขืน แต่วันนี้ครับบ้านหลังนี้เนี่ยประสบปัญหาก็คือ ตั้งแต่ถอนศาลเจ้าที่ออกศาลตายายนี่แหละ
อ๋อเคยมีศาลเหรอครับ
ตั้งแต่ถอนออกเกิดเหตุการณ์นี้ครับ เริ่มมีผีมากวนแต่อันนี้ผมไม่ให้คุณปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องของศาลนะ จะเป็นเรื่องของอย่างอื่นก็ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในศาล ก่อนหน้านี้ คราวนี้นะฮะเดี๋ยวเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวผมให้คุณจามาเล่าเพิ่มเติมดีกว่าสวัสดีครับคุณจาเชิญเลยครับ
ก็เริ่มจากคุณแม่ค่ะ คุณแม่ก็จะเจอตอนนอนตลอดอะค่ะก็คือโดนอำโดนสัมผัสที่ตัวค่ะ ก็บางทีโดนอำก็ร้องเรียกให้คุณพ่อหรือว่าให้แบบตัวจาค่ะช่วยเขาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวก็เจอที่ห้องตัวเองอะค่ะ ช่วงอายุ 15-16 อะค่ะ ก็เริ่มโดนอำบ้างอะค่ะ ลักษณะที่เจออะค่ะ ก็เป็นผู้ชายอะค่ะ เหมือนเข้ามาอยากจะแบบมาสัมผัสตัวเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โดนอำบ่อยๆจนรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะก็เลย ไม่ได้นอนห้องนั้นอีกเลยก็คือย้ายทุกอย่างไปนอนห้องแม่หมดเลยอะค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้ว
อยู่มา20ปีค่ะ
บ้านใหม่
บ้านใหม่เลยค่ะ
ซื้อมาใหม่ๆเลยไม่ได้ซื้อต่อใครคราวนี้มีการตั้งศาลเจ้าที่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอตั้งศาลเจ้าที่ใครเป็นคนตั้ง
เอ่แม่ให้มีคนมาทำให้อะค่ะ
มีคนมาทำพิธีให้
ใช่ค่ะ
พอตั้งเสร็จหลังจากนั้นเอาออก
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเหตุผลอะไรถึงเอาออก
เพราะว่ามีคนแบบมีคนแนะนำแม่ค่ะว่าที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นสัมภเวสี
ว่า
ค่ะไม่ใช่เป็นตายายใช่ค่ะแม่ก็เลย
อ๋อในศาลใช่ไหม อ๋อ
แม่ก็เลยเอาออกซะเลย
เอาออกเลยค่ะ
เอาคนมาเอาออกอีก
ก็
หรือถอนเอง
ถอนเองถอนเอง
คุณแม่ใช้วิชา
ใช่ค่ะ
ถอนดึงออกมาเองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทุบทิ้งเลย ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์
ค่ะ
ไปถึงคุณแม่ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
มาถึงตัวเราด้วย
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอาการที่ว่าเนี่ยอย่างที่บอกเนาะการอำอาจจะมากดมาทับมานู่นมานี่ถึงขนาด ทำไม่ดีไม่ร้ายเราไหม
ก็ มีบ้างอะค่ะที่รู้สึกแบบนั้นไปอะค่ะ
อ่าฮะ
ว่าเหมือนเข้ามาสัมผัสเรามาทำอะไรเราแบบนั้นนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะแต่มันเพราะว่ามันเด็กด้วยค่ะก็เลยแบบไม่มั่นใจว่าอันนั้นน่ะใช่หรือเปล่าใช่ค่ะ
อือฮึ มันเกิดจากอะไร อ่าฮะเอาคุณออฟก่อนในฐานะที่คุณมาถึงก่อนใครและคุณก็นั่งกินข้าวก่อนใครเลย คุณเห็นอะไรบ้าง
ตอนมาไม่เห็นอะไรเลย
อ่ะ
แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่เห็น
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
จริง
เรื่อง
เห็นอะไรไหมครับพี่
เห็นครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าเขาซ่อน
เขาซ่อน
เขาเรียกปมที่มันซ่อน สามชั้นเลยครับเรื่องนี้
ปมที่ซ่อนถึง3ชั้น
ใช่ครับ
อ่ะผมยังไม่รู้ไม่ถามเรื่องปมต่างๆแล้วกันแต่ผมถามว่าตอนเนี้ย
อ่า
พี่เจี๊ยบเห็นดวงวิญญาณไหม
เห็นครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
เหมือนคุณออฟ
คือ
ตอบไม่ได้ว่าเป็นหญิงเป็นชาย
เดี๋ยวนะคำว่าเหมือนคุณออฟคือ เป็นชายหญิงอย่างนี้เป็นตุ๊ด
ตุ๊ด
ประมาณนั้น
เป็นกระเทย
ที่ผมบอกประมาณนี้เพราะว่าการแต่งกายลักษณะท่าทางของเขาเนี่ยอ่อนช้อย
ครับ
แต่ว่าร่างกายมันบึกบึนเหมือนผู้ชาย
อ๋อ
เพราะนั้นมันก็เลยประมาณได้ว่าอาจจะเป็นคนที่ อยู่ที่เพศที่สาม
ยืนอยู่ไหน
ข้างหลังผมเลยครับ
นี่เลย
ตรงเสาเลยครับ
นี่เลย
ครับ ตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
แล้วเขาไม่ได้เต็มใจมาเขาถูกกำกับ ปมที่สองคือถูกกำกับ
เขาถูกกำกับให้อยู่ตรงนี้แล้วมีลักษณะน่าจะเป็นเพศที่3
ถูกครับ ถูก
คุณแป้งล่ำครับ
ค่ะ
คุณสัมผัสถึงอะไรได้บ้าง
ตอนนี้ที่เห็นหมายถึงว่าที่รู้สึกได้ก็คือมันเป็น เขาเรียกมรดกตกทอด ในเชิงกิจการการเงินธุรกิจหักหลังส่วนต่างส่วนแบ่ง
คุณรู้เรื่องนี้ไหม
ก็พอทราบนะคะ
มีปัญหาแบบที่ แป้งล่ำพูดไหม
พูดได้ค่ะก็มีค่ะ
มีนะ
มีค่ะ
มี ถ้าฟังคร่าวๆเหมือนของนะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องกำกับมา
กำกับมาแต่ผมยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้แล้วกันผมยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ย คิดว่าเป็นเรื่องของพื้นที่
ค่ะ
เพราะมีพระท่านมาเคยดูไว้
ใช่ค่ะ
พี่เจี๊ยบ
ครับ
ตอนมาถึงบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการ ผูกคอตาย
ผูกคอตายครับ
ผูกคอตาย
แล้วหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ คือคนผูกคอตายหลายวันแล้วหน้าเละแล้ว
ผู้หญิงคนนี้
ครับ แล้วที่เขาพยายามจะพูดกับผมเนี่ยเขาบอกช่วยด้วย
ครับ ช่วยด้วย
แต่เขาใช้แทนตัวเองว่าหนูแต่พูดได้ช้ามาก ช่วยหนูด้วยแล้วเขาเรียนเขาอยู่ที่
อ่าฮะ
มหาลัยสวน
อาจารย์เดี๋ยวนะ
เขาพูดกับผมอย่างนี้เลย
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อ
แต่ผมไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันผมยัง
เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์นี้
ไปต่อไม่ออก
คราวนี้พอพูดถึงมหาวิทยาลัยนี้ ประกอบกับเจ้าของ บ้าน น้องจาจบที่นั่นเหมือนกัน
เพราะอันนี้มันเป็นของครับ
ทางนั้นผมฝากพี่เจี๊ยบเอากลับบ้านไปด้วยครับ
ไม่เอาครับอันนี้
พระท่านว่าไง
ค่ะพระก็บอกว่ามีผู้หญิงอะค่ะที่เคยอยู่ที่นี่
อืม
มา100 กว่าปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตายในพื้นที่นี้
อืม
แล้วก็ซากของบ้านเขาค่ะไม้อะไรเงี้ยค่ะก็อยู่ใต้บ้านเราก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้อะค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องอยู่ร่วมกันไปอะค่ะ
อืมกำลังจะบอกว่านั่นคือเกี่ยวกับพื้นที่
ใช่ค่ะ
ก็คือเจ้าของดั้งเดิมนั่นเองคุณออฟรู้สึกถึงงั้นไหม
ตอนแรกที่มาก็คือรู้สึกถึงห้องใต้บันไดแต่ว่าไม่ใช่ห้องใต้บันไดอะไรนะห้องใต้ถุนน่ะห้องใต้ดินน่ะ
อ๋อที่นี่มีห้องใต้ดินนะ
มีค่ะ
มีแต่ว่าคือแบบก็คิดว่ามันก็คงนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่แสดงผลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอนั่งไปสักพักนึงก็รู้สึกว่า
โอเค อืมฮึ
มันก็ชัดขึ้นหมายถึงว่าเขาดูมีพลังเขาดูมีการโต้แย้งกลับมามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับสปอนเซอร์แหมใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ
ค่ะขอขอบคุณ A Amulet ค่ะ
เครื่องรางของขลังที่บอกว่าสายขาวนะนึกถึง A Amulet เลยนะฮะเขามีตะกร้อดักซับ
รูปประคำหลวงปู่หมุน
มีหลวงปู่หมุนคือของมูของเขาเนี่ยเป็นของมูที่
มูสายแบบสายพระ
สายพระ
อะสายพระสายเทพนี้
ใช่ แล้วคัดสรรมาอย่างดีไม่มีของดำเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของ
การงานสุขภาพได้หมด
การงานสุขภาพ เขามีหมดครับลองเข้าไป่เปิดดูได้เลยนะฮะที่เพจ
ใช
Facebook A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณโอมาวิท
โอมวิทอัลติเมทเซรั่มนะฮะสารสกัดจากธรรมชาติจากพืชใต้ทะเลน้ำลึกนะฮะพิเศษ
5 สารสกัดค่ะเด่นสุดพรีเมียมเลยค่ะสารสกัดสาหร่ายสีรุ้งแพลงก์ตอนใต้ทะเลคอลลาเจนจากแมงกะพรุนคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกสารสกัดจากต้นหญ้าทะเลและที่สำคัญช่วยขับให้ผิวพรรณชุ่มชื้นอิ่มฟู
แล้วตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะก็คือ1ขวด590 บาทแล้วถ้ามาจาก Sixth Sense อีกลดไปอีก100 บาทเท่ากับ
490 บาท
490
โอ้โหของดีขนาดนี้นะฮะเข้าไปจับจองได้เลยนะฮะที่เพจโอมวิสครับผม
ขอขอบคุณเดลเทคโนโลยี คอมที่ใช่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ
คอมพิวเตอร์ Dell นี่ผมบอกเลยนะว่าเป็นของดีแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปไม่ว่าจะเป็นตั้งโต๊ะเดสก์ท็อป
มี Inspiron พื้นฐานเลยสำหรับเด็กที่ทำแบบเรียนคอมเรียนออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ Vostro
Vostro เป็นไง
Vostro ก็คือจะดีขึ้นมาหน่อย
กราฟิกได้ด้วย
ขึ้นมาอีก step หนึ่ง XPS
XPS นี่คือเหมาะกับนักธุรกิจมาก
ถูกต้องมันจะมีความบางเบาพกพาได้สะดวกสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะนั่นคือ
เขาเรียกว่า
Alienware
การ์ดจออย่างดี
ไม่กระตุกแน่นอน
และยังมีเรื่องของการรับประกันนะเป็นการรับประกันแบบยอดเยี่ยมมากก็คือ Premium Support ไปซ่อมให้ถึงที่ไม่จำกัดจำนวนครั้งที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ขอขอบคุณ Hello Solar
นะ
เวลาคุณจะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยคุณนึกถึง Hello Solar เลย
ค่ะ
เขามืออาชีพมากครับด้านนี้มีวิศวกรออกแบบเป็นบ้านหรือที่พักอาศัยหรือจะเป็นออฟฟิศคุณเอาบิลค่าไฟมาคุณ
อ๋อ ว่าใช้ไฟประมาณเนี้ย
ใช้ไปประมาณนี้เดี๋ยวประหยัดให้เท่าไหร่
ต้องติดกี่แผง
เขาจะคำนวณให้เลยเหรอคะพี่
คำนวณได้หมดอย่างแผ่นนี่เขารับประกันตก
โอ้โหเลย
25 ปีนะคิดถึง Hello Solar โทรมาปรึกษาผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ใครเห็นอะไรเพิ่มเติมนอกจากผู้หญิงคนนี้นะคุณอ๊อฟเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นนะ
โซล่า
แต่ผู้ชายที่พี่เจี๊ยบบอกอะที่ว่าเป็น
เอ้ยขอโทษผมไม่ได้เรียกว่าผู้หญิงคนนี้นะเป็นเพศที่3 นะเพศที่ 3
อ๋อคนเนี้ย หนูแค่รู้สึกมีดวงวิญญาณประมาณนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่เห็นค่ะ
ฮะ ยังไม่เห็นนะ
อันเนี้ยตอนแรกอะหนูนั่งตรงนี้แล้วหนูก็เห็นช่องนี้
เข้าหน้าบ้าน
คุณเห็นช่องนี้
อืม
เป็นความรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ใต้ล่างนี้
ใช่มันมีความแบบมีแรงปะทะมาตลอดใช่ไหม
นี่อย่าบอกนะว่าลานลงเราก็ต้องลงตรงนี้
ใช
ใช่ค่ะ
่ ใช่
อะไรอ่ะ
มีคนตาถลนอะ
เฮ้ย
ตาแบบโปนออกมาแบบถลนอะแบบโผล่อย่างเงี้ยแล้วถลน
โอ้จริง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง ตา
ที่อาศัยเขาครับ
ที่อาศัย
เขาอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นที่อาศัยเขา
ตาถลนอะ
โอ้ฉะนั้นอยู่นี่ก่อนนะหนู
<laughs>
เดี๋ยวพี่ลงไป
คนเดียว
เดี๋ยวเรื่องพี่จบ <laughs> พี่ขอเดินรอบก่อนแล้วกันมีอยู่นะตรงนี้ผู้หญิงตาถลนอยู่โอ้ย จะนอนกันได้ไหมเนี่ย
แต่หนูก็ยังก็คิดอยู่ว่าก็ถ้าอันนี้ใช่ใช่ไหมแสดงว่าเกิดเรื่องขึ้น ที่มันจะไปเกี่ยวอะไรกับที่น้องโดนอ่ะก็ไม่น่าจะเกี่ยวไง
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับไปต้องไปอำเขาเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันโอเคตรงนี้ไม่เห็นอะไรนะ
เออ
โอเคไม่เห็นอะไรนะโอ้จาบอกว่าจาคิดว่าเรื่องหนูเล็กมากเลยนะเนี่ยจาบอกเดือดร้อนกูแล้ว อันนี้คือบริเวณศาลเก่า
ใช่ค่ะ โทษค่ะ
รู้สึกถึงอะไรบ้างครับ ไม่เป็นไร
ขออนุญาตนะครับ จริงๆแล้ว คนที่มาตั้งไว้ให้
ค่ะ
เขาตั้งไว้ได้ถูกต้องแต่พื้นที่เนี่ยอาจจะดูไม่เหมาะสมแต่เขาเชิญ เจ้าที่ได้ดีมาก
อ๋อค่ะ
อาจจะมีการเชิญด้วยสภาวะจิตที่ดีครับเจ้าที่ขึ้นนะใช้คำโบราณนะครับ
ค่ะ
อืม
คนโบราณจะเรียกว่าเจ้าที่ขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเจ้าที่จริง
อืม
อ๋อ
แต่อาจจะเกิดการที่มีการเปลี่ยนแปลงคนมาทักทายว่าอาจจะเป็นเพราะพื้นที่บ้านมันไม่เหมาะสมในการตั้งเจ้าที่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการรื้อออก
ค่ะ
แต่จริงๆตรงนี้มีเจ้าที่จริง
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ท่านตากแดดตากฝน แต่ถ้าเราจะตั้งอีกทีนึงเนี่ยมันก็ดูจะไปยากแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวหาวิธีการแก้เพื่อจะทำไงให้ท่านเจ้าที่เนี่ยพอใจ
ค่ะ
ในที่ที่ท่านจะได้อยู่ดูแลอาศัยเราด้วยเหตุนี้แหละครับมันทำให้เลยมีพลังงานเข้ามาวุ่นวายได้
กำลังจะบอกว่าพอเจ้าที่ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์พลังอ่อนเลย
พลังอื่นถึงเข้ามา
ใช่เจ้าที่ไม่มีพลัง
เลยทำให้เขาเกิดปัญหานี้ได้
ครับ
อ่า
งั้นแสดงว่าเป็นหลังจากที่รื้ออัน
ถูก
ใช่ค่ะ
นี้ออกใช่ไหมคะ
อ่า
มันเกี่ยวเนื่องกันครับคุณออฟ
ครับ
อืม
วันนี้เราต้องค่อยๆระดับจิตเลยเพราะมันเป็นเรื่องที่ลึกลับมาก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราทั้ง3คนเนี่ยค่อนข้างที่จะสัมผัสยาก
อืมฮึ
ต้องค่อยๆไปกับเขาให้ได้ครับ
ครับ
วันนี้เรา3คนต้องเป็นผีเหมือนเขาครับ
อืม
แบบนี้เลยครับถึงจะเจอกับเขาได้
ครับ